มาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ก็ไม่สบายเป็นวันที่สองนะครับ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะไฟเซอร์นะครับ ก็มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้กินยาแล้วก็วันนี้ก็ดีขึ้นนะครับ เฮ้วันนี้หวยไทยนะฮะห้าเก้าพี่อุ๊บถูกนะครับ ก็ซื้อแปดร้อยบาทนะครับ ก็เนี่ยขอพวกเขาเนี่ยแจ็คแลนนี่แมวตัวแรกที่ได้มาปีสองห้าห้าสี่เขาบอกว่ารอยน้ำมาปีนั้นน้ำท่วมนะครับ แล้วก็โรงพยาบาล หมาแมวเก็บมาทำหมัน แล้วก็เอามาแจกจ่ายลูกแจ็คกะแลนนะครับนี่ <laughs> ดูเขาเป็นผู้หญิงนะครับ อยู่มาตั้งแต่ปีสองห้าห้าสี่อุ้ยสิบปีแล้วสิบเอ็ดปีแล้วลูกนะ เป็นไงมานี่ทับทิมอ่ะโชว์ลูกๆกันนะทับทิมแมวหาบ้านนะทับทิมเป็นน้องสาวเจ้าสัวนะครับ เป็นแมวส่วนตัวไม่เอาไม่เอาไม่เล่นตรงนี้ เป็นแมวเอ้ย เป็นแมวส่วนตัวนะครับ ไม่ค่อยจะยุ่งกับใคร ทับทิมนะครับ ทับทิมนะครับอ่ะมา มานี่นะอ่ะชามานี่มา หน้าด่างเลยอ่ะมานี่แสบไอ้แสบไอ้นี่เป็นแมวหลงมาจากไหนก็เอามาเข้าในเลี้ยงนะครับไอ้แสบ ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะครับ แสบนี่ไอ้ดำ ไอ้ดำตับเป็ดแมวดำเขาบอกว่าเป็นแมวอัปมงคลพี่ผมไม่เชื่อหรอกครับจะสีอะไรเราก็รักกันเนาะเลี้ยงเข้ามาแล้วก็รักเหมือนลูกนะครับดำนี่ ทับทิมตาสองสีเอ้ยไม่ใช่ อ่าชามะลิตาสองสีเอ้ยหนูสวยไหมครับวันนี้ให้แม่ถูกหวยเลยห้าเก้านะฮะสองตัวบนนะครับใครถูกมั้งครับรายงานตัวได้นะครับนะฮะเดี๋ยวมีลาวอีกนะครับฟาดลาวกันอีกนะครับ มาเจ้าสัวมาเร็ว มาเจ้าสัวมาดำมาดำมาเร็วนี่ ทับทิมเอ้ยไม่ใช่ชามะลินี่เจ้าดำลูกครึ่งไทยเปอร์เซีย โอ้ตัวนี้เหี่ยวมากลูกครึ่งไทยเปอร์เซียเขาบอกว่าแม่เขานะครับถูกคน เขวี้ยงเข้าไปในโรงพยาบาล อ่าที่ อะไรพัฒนาการนะฮะท้องด้วยฮะก็ออกมาสี่ตัวแล้วประกาศหาบ้านผู้ไปรับมานะครับนี่เจ้าดำอันนี้เร็วเจ้าสัวมาสัวมาเร็วสัวมาเร็วสัวมาแล้วอ่ะสัวนี่สัวเร็วเอ้ยเดินมานี่เจ้าสัว เรียกเขาชื่อว่านี่เจ้าสัวแมวหาบ้านอ่อนมากที่นวดเก่งเจ้าสัวนี่นวดเก่งเลยนะครับจ๊ะเอ๋ <laughs> นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวกินยาแล้วก็คงจะนอนแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้สองหนุ่มก็ไม่มาอีกนะครับวันที่พักผ่อนอีกวันหนึ่งวันที่สิบเก้าถ่ายละครนะฮะซิทคอมช่องเก้านะครับเรื่องสามพศสามเพื่อนสายธรรมนะครับก็ดารานำก็จะมีพี่อุ๊บคุณชาไทยน้องลูกจานแล้วก็สามพศนะครับ ทิศสมปองทิศไพวันแล้วก็ทิศ อะไรสมพงษ์ใช่ไหมมาลุงวัวมาก็เป็นละครฮาฮาจบในตอนเหมือนอ่าเฮงเฮงเหมือนเป็นต่อนะครับลูกวัวมานี่ลูกวัว นี่แมวที่ดรสุรินทร์เมธานีเอามาให้จากเจอตัวน้อยหมัดเต็มเลยที่หน้าโรงพยาบาลเวชธานีนะครับเออรอดตายนะหมอไปหาหมอเขามาคู่กันคู่เขาตายไปหมอบอกห้าสิบห้าสิบหมดไปหลายหมื่นเลยลูกงัวนี่ผู้หญิงนะทำมันราคานะครับ เลี้ยงแมวมันก็สบายใจนะมีความสุขนะถ้าคนนะเขาบอกว่าคนที่ไม่ดีจริงเลี้ยงไม่ได้คุยเลยนะครับเพราะว่าคนที่เหี้ยคงเลี้ยงแมวไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> นี่เลี้ยงมาอ่าสี่สิบกว่าปีหมดเป็นสิบล้านแล้วตอนนี้ในห้องสามสิบกว่าตัวในห้องสิบกว่าตัวต่างจังหวัดอีกสามสิบตัวนะครับก็มีความสุขและก็จะเลี้ยงต่อไปเพราะว่าเราเลี้ยงแล้วงานเราก็ดีเลี้ยงเขาเหมือนลูกนะฮะเขาเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอนะครับไม่นิ่งดูดายนะครับดูแลทุกตัวนะครับและจะสังเกตอากัปกิริยาของเขานะครับตัวไหนกินไม่กินยังไงก็จะโอเคนี่เริ่มนอนกันแล้ว <laughs> นั่นยังไม่ปูที่นอนนะนี่นี่นี่อาหารก็จะเทให้ตลอดมีอาหารเม็ด สองแบบอาหารกระป๋องสามแบบมีไก่ ไก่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 ย่างเอาเนื้อเนื้อไก่ต้มไก่ทอดเอาเนื้อเนื้อนะครับ ฉีกปลาโอปลาทูปลานี่แบบต้องฉีกนะเดี๋ยวก้างติดคอแล้วโอ้โหเหม็นมากดำมาเร็ว ล้างต้องเอามาเร็วเร็วมากาแฟมากาแฟมานี่กาแฟกาแฟนี้ได้มาจากกาแฟมาเร็วมาเร็ว นี่นี่กาแฟลองไหมครับชอบกระโดดอ่ะลงมาเลยลูกมาลงมาเลยนะครับ คนเรานะครับถ้าจิตใจไม่ดีนะครับก็คงจะไม่เลี้ยงหมาแมวมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีหมดเป็นล้านหรอกครับไม่ได้คุยนะนี่เป็นเรื่องจริง ตรวจสอบได้เลยนะฮะก็วันนี้ก็มีคุณแม่องุ่นส่งคลิปอ่าช่องหนึ่งนะฮะด่าพี่อุ๊บสารพัดเลยนะแบบไอ้โล้นไอ้เท่าอัปรีไอ้กระเทยควาย ใส่ทองของปลอมอืม น่าดำเนินการตามกฎหมายนะไอ้พวกนี้ต้องฟาดนะมันก็เป็นติ่งแตกใครเราก็รู้นะครับป่านนี้มันยังไม่แหกหูแหกตาดูเลยเนาะโอ้มันหลับหูหลับตาเชียร์พ่อแม่มันนะเนาะพ่อแม่มันดีมากเลยเนาะโอ้พ่อแม่มันเฮี้ยอ่าลูกออกมาติ่งแตกออกมาก็เลยเฮี้ยตามด้วยนี่ชาโคนะคะเก็บมาเป็นหนุ่มแล้วชาโคนี่วิเชียรมาศนะครับตาสีฟ้านะครับเอออีกคนที่ด่าๆกูอะแน่จริงมาเลี้ยงหมาแมวแข่งกับกูไหมมึงเลี้ยงได้ไหมอ่าท้าเลยหรือมึงมากินข้าวกับกูจะเลี้ยงก็มีนะมีประเภทแบบนายว่าขี้ข้าพลอยช่องหนึ่งอะข่าวด่วนนะเอาไปลงอะมีรูปพี่อุ๊บรูปครูชาไทยเดี๋ยวกูจะฟ้องให้หมดเลยเอารูปเอาเรื่องกูไปลงอะรับอนุญาตหรือยังนะ มีความผิดตามกฎหมายนะอย่าให้กูอ่าของขึ้นขึ้นมานะกูจะฟ้องแล้วก็อีพวกติ่งแตกทั้งหลายที่มาคอมเมนต์นะไม่ได้รู้หีรู้แตกอะไรเลยมึงเคยไปกกอกไหมมึงเคยไปขี้ไปเยี่ยวไหมกูจะไปอะทำไมอะกูเงินกูก็มีอะแต่มีหลายๆคนที่เขามีน้ำใจแล้วเงินที่กูไปกูก็ไปนำไปทำบุญด้วยมึงไม่มีมึงไม่มีวาสนาแบบกูกูนำไปทำบุญกูนำไปเลี้ยงคนให้ป้าถอนให้ซื้อไปอุดหนุน สินค้าต่างๆนานาซึ่งดีกว่าที่มึงงอมึงงอตีนไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะแล้วก็ไม่เคยไปกกอกก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะฮะนี่ไม่สบายก็ยังด่าก็ไม่บางทีอ่านดูแล้วก็ของขึ้นเหมือนกันบอกโอ้โหไอ้เหี้ยนี้เนาะไอ้พวกนี้เนาะเมื่อไหร่มึงจะแหกหูแหกตาตาสว่างได้เนาะเออสันดานนิสัยโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะอีติ่งสองผัวเมียก็เหี้ยอย่างนั้นมึงก็ยังจะไปรักไปรุ่มไปหลงได้มึงเอาเวลาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวดีกว่ากูก็ไม่เข้าใจเลยจิตใจมึงทำด้วยอะไรนะกูถ้ากูไม่ดีจริงกูไม่อยู่มาถึงหกสิบสองปีหรอกวันนี้ถูกก็ถูกหวยถูกหวยได้หลายหมื่นด้วยมึงถูกอย่างกูไหมเดี๋ยวกูมีละครซิทคอมมีงานเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีพรรคไทยทำติดต่อกูด้วยที่จะเป็นสสเจอกูแน่เลยนะกูมีทนายส่วนตัวสี่คนนะโว้ยพวกมึงก็ระวังตัวให้ดีด้วยนะมาด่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 านะเดี๋ยวกูจะจดชื่อทุกคนเลยใครด่ากูมั่งนะเดี๋ยวกูจะไปกกอกอีกไปให้พวกมึงจุอกแตกตายเลยทำไมกูจะไปมีอะไรหรือเปล่าและใครมาว่ากูใส่ทองปลอมมะมึงมาท้าพิสูจน์ไหมถ้ากูใส่ของจริง มึงจะว่าไงฮะ ท้าไหมคนที่ว่ากูใส่ของปลอมมาเลยไหมกล้าไหมกล้าไหมไออีทั้งหลายฮะมึงกล้าไหมเก่งแต่ในคีย์บอร์ดในโลกโซเชียลในเฮียนะเคยไม่เคยไปกกอกไม่เคยไปเจอพ่อแม่มึงเลยสองอัปเปียสองสองผัวเมียอัปเปียแต่มึงก็ยังจะมาคอมเมนต์ยังมาเชียร์มันเชียร์มันกูก็ไม่เข้าใจเลยคนอย่างมึงนะเกิดมาก็ลกโลกลกแผ่นดินนะไม่สนใจหรอกวันนี้ก็นะอีป้าติ๋วก็ปาพาป้าจำลองไปหาป้าถอนจะไก่เกลี่ยให้อะไรนะเหมือนเดิมทุกทุกอย่างโอ้มันไม่ได้หรอกมันมาขนาดนี้แล้วป้าติ๋วขาป้าติ๋วก็อายุเยอะแล้วก็อยู่ของป้าติ๋วดีๆก็พอนะอย่าทำเป็นนกสองหัวเหยียบเรือเรือสองแคมเลยนะไปทางนู้นทีทางนี้ทีมันไม่งามนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าเอาอะไรมาไก่เกลี่ยกับน้องแจ๊สที่มีที่มีคดีอะไรกันนะตอนนี้นะก็ไม่รู้นะเห็นป้าถอนเล่าให้ฟังก็ต้องอาจจะมีการยอมความนะถ้ายอมความก็ต้องเสียเสียเงินนะคะก็ระวังนะอีพวกที่เข้ามาด่าๆกูก็นะก็จะเดินแบบเจอแบบนี้มั่งนะฮะก็วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคงดีขึ้นเพราะว่าฉันน่ะตัวจริงอยู่แล้วมืออาชีพอยู่แล้วเดี๋ยวก็หายเพราะว่าวันพุธพฤหัสต้องมีงานต่อๆมีงานเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวใกล้วันเกิดแล้วนะครับใกล้วันเกิดแล้วอายุหกสิบสองปีเออข้างล่างมันออกหกสิบเก้าสองจริงๆเลขหกเลขเก้าเลขเดียวกันแล้วไปตอนไปเต่างอย ไอ้เขย่าเซียมซีได้หกสองป้าถอนก็หกสองแล้ววันที่เก้าถ้ากลับไปกลับมามันก็จะเป็นอะไรนะหกเก้าสอง หกสองเก้า หกอ่าเก้าสองหกหกหกอะไรนะเก้าหกสองกลับไปกลับมามันก็จะได้นะแต่โอเคเราก็โชคดีได้ห้าการแล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะก็วันนี้ <coughs> เป็นไงลูกนี่ นี่ใครวะนี่วิเชียรมาศอ่ะมาเลยก็วันนี้ก็เบาๆนะครับไม่อืมไม่ค่อยมีแรงด่าเท่าไหร่กินยานะฮะก็เอาเป็นพิธีนะฮะด่าเป็นพิธีนะครับว่ายังคิดถึงกันอยู่นะฮะก็หน้าสดๆใสๆนะคะน้ำยังไม่ได้อาบเดี๋ยวกินยากินข้าวไอ้กินข้าวก่อนแล้วกินยานี่นะเห็นไหมเนี่ยเขานั่งกันเต็มเลยเนี่ยนะครับอืม เออไอพวกที่มาด่าด่าพี่อุ๊บปัจจัยมันนะไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่อุ๊บหรอกนะ เคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวสักตัวไหมพวกมึงอะจิตใจแบบโอ้โหเก่งจริงอะมึงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นสี่สิบปีสักสี่สิบห้าสิบตัวอย่างกูได้ไหมฮะถ้ามึงได้นะกูจะกราบตีนมึงเลยนะไอ้พวกไออีติ่งแตกทั้งหลายนะโง่ชิบหายเลยโอ้เป็นติ่งก็ต้องให้มีคุณภาพเป็นติ่งที่ดีหน่อยนี่ไปอยู่ใต้แตกหรือเหม็นชิบหายเลยมึงอะขยะนะโอ้กูกุ้มใจใครเป็นลูกเป็นพ่อเป็นผัวเป็นลูกเป็นแม่พวกมึงนะคงจะลำบากแน่ๆเลยนะครับก็เอาละนะมึงรักพ่อแม่มึงนะติ่งแตกนะที่ที่กกอกมึงก็เอาเงินโอนไปเข้าไปนะโอนไปให้เยอะๆเลยนะนะนะโอนไปแล้วก็ส่งอ่าสลิปให้กูดูด้วยนะกูจะได้อวยนะกูจะได้ชื่นชมพวกมึงนะว่าพวกมึงรักกันเหนียวแน่นนะเออจริงๆเลยนะโอเคนะครับอ่ะวันนี้แค่นี้เนาะสวัสดีแต่เพียงแค่นี้นี่ถ่ายบรรยากาศห้องๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะนอนแล้วนะครับมีความสุขของเรานะครับ <laughs> ถูกหวยอีกนะครับฟาดเบาๆค่ะห้าเก้านะครับเกือบเท่าไหร่ดีอะ <laughs> ร้อยละ เก้าพัน คูณไปเอาคูณคูณกันเอาเองเลยนะครับเบาๆครับเกือบแสนโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้หายรัวๆฟาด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 แน่เลยนะครับไม่กลัวใครอยู่แล้วไม่สนใจใครอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปกกอกอีกให้เพราะให้พวกมึงจุกอกแตกตายกันเลยไอ้ติ่งแตกทั้งหลาย <laughs> สะใจอีชอยโว้ยมีเงินไปไหนก็ได้นะครับเงินมีค่ะแต่คุณแม่นงเยาก็ให้มาใครให้มาเราก็นำไปทำบุญนะครับไม่ได้ไปใช้ส่วนตัวเหมือนไอ้อีพ่อแม่พวกมึงนะเอาซองผ้าป่าไปกินเอารับเงินบริจาคเอาชื่อกูไปหากินนะเออเงินไม่ถึงวัดถึงพระนะมึงบาปชิบหายตายห่าเลยนะสัตว์เที่ยแค่ไหนนะพวกมึงนะรักกันไว้นะโอเคครับ